ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับทุกคน ก็อยู่ช่องธีรพัฒน์ทีโอทีวีนะครับ อยู่ช่องธีรพัฒน์ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายรหัส rov นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ อ่า ผมขี้เกียจเล่นแล้วครับ ผมจะไปเล่น Free Fire แล้วนะครับ แกะ เอ้ย ไม่ใช่ ขายจริงนะครับ ไม่เกรียนครับ อยู่ rank Diamond สองให้ด้วยนะครับ แต่ว่าคะแนนเจ็ดสิบเจ็ดผมออกเยอะ ตัวละครก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ เน้นแค่ rank นะครับ Diamond สอง ก็ไม่เยอะอะไรมากมายนะครับ ประวัติการเล่นก็มีแค่นี้นะครับ ดู rune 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 นี่ของพวกนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอลดได้นะครับ ขอลดได้ แต่ห้ามลดต่ำกว่าร้อยนะครับ ผมขอจริงๆแล้ว นี่ครับ rune มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกนะครับทุกคน นี่ดู rune นี่ครับ อัปเดตแปดสิบห้าเลย แล้วก็ดูอะไรอีกวะ ดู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 ฮีโร่เออ นี่ครับฮีโร่ มีทั้งหมดกี่ตัววะ ดูตรงไหนวะ ไม่เล่นนานอ๋อต้องไปดูที่นี่ใช่ไหมทุกคน นี่ไงฮีโร่มีอยู่สามสิบห้าตัว skin สามสิบเก้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะวันนี้ก็ไม่มีคลิปลง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ขายจริงครับ ขายจริงนะครับ ใครจะรับฝาก ใครจะรับฝากขายทักเฟซผมมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปแล้วครับคุณดูครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงรหัส Free Fire ไก่นะครับ